อนุทิน แจงที่มารถโบราณหลังคนสงสัยไม่อยู่ในบัญชีทรัพย์สินที่แจ้งปปช.จากกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่ได้โพสต์ภาพตนเองขณะที่กำลังเดินขึ้นบันไดตึก ส่วนด้านหลังเป็นรถยนต์คลาสสิกที่จอดอยู่พร้อมกับใช้แคปชั่นระบุว่า กบน้อยตัวนิดนิดอยู่มิดชิดแต่ในกะลามันจึงนึกไปว่าในกะลาคือโลกกว้างใหญ่กบเอ๋ยเจ้าไม่รู้ว่า โลกโสภากว้างใหญ่เพียงไหนจึงทะนงหลงผิดไปว่าโลกกว้างใหญ่นั้นคือกะลาซึ่งเป็นเนื้อเพลงของวงแกรนเอ็กซ์ที่ชื่อเพลงเจ้ากบหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปกลับถูกชาวเน็ตตั้งคำถามว่ารถซีตรองที่ปรากฏอยู่ในภาพ ทำไมรถคันนี้ถึงไม่อยู่ในบัญชีทรัพย์สินที่นายอนุทินได้แจ้งไว้ โดยทางด้านศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์เฟซบุ๊กตั้งข้อสังเกตเรื่องรถคลาสสิกซิตรอน DS 21 รุ่นปี 1972 และรถ BMW ตามที่นายอนุทินได้โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวแต่ไม่ปรากฏในรายการบัญชีทรัพย์สินที่แจ้งต่อสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช. นั้นล่าสุดช่วงค่ำวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 นายอนุทินได้ตอบคอมเมนต์ข้อความโพสต์ของอาจารย์เจษฎาว่าเรียน อาจารย์เจษฎาที่เคารพรถซีตรองลูกชายผมเป็นเจ้าของครับส่วนรถ BMW เป็นของผมเพิ่งซื้อเมื่อไม่นานมานี้ จึงไม่อยู่ในบัญชีทรัพย์สินตอนพ้นตำแหน่งสสเมื่อเดือนมีนาคม แต่จะอยู่ในบัญชีทรัพย์สินที่กำลังจะส่งเที่ยวนี้หลังจากรับตำแหน่งสส.เมื่อต้นเดือนกรกฎาคม จึงเรียนมาเพื่อทราบและกรุณาแก้ไขข่าวเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายและเกิดความเข้าใจผิดต่อสาธารณชนเด้วยนะครับยินดีถูกตั้งข้อสงสัยแต่ควรจะมีการได้ข้อมูลที่แน่นอนก่อนที่จะเผยแพร่นะครับ ขอบพระคุณมากครับจากนั้นนายเจษฎาตอบกลับว่าขอบพระคุณที่ชี้แจงครับขอเอาข้อความไปเผยแพร่ครับ